เดี๋ยวนี้มีคนกลุ่มหนึ่งนะเป็นกลุ่มใหญ่ซะด้วยนะ กลุ่มนี้ก็มีสมญานามที่แปลกดีนะ ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า Sandwich Generation Sandwich นี่ก็คือขนมแซนด์วิชนี่แหละ เป็นกลุ่มคนที่อายุ สี่สิบห้า ห้าสิบ ประมาณเนี้ย ลูกเนี่ยถ้ามีก็อายุประมาณสักสิบห้าหรือสิบขวบ อยู่ในวัยที่ต้องการการดูแลใจใส่จากพ่อแม่ แต่เท่านั้นไม่พอนะ คนกลุ่มนี้ก็จะมีพ่อแม่อายุประมาณ แปดสิบ แปดสิบห้า ซึ่งก็ต้องการการดูแลใจใส่เหมือนกัน เรียกว่าเจอภาระหรือความรับผิดชอบทั้งข้างบนและข้างล่าง ข้างบนก็คือพ่อแม่ซึ่งแก่ชรา ส่วนข้างล่างคือลูกซึ่งเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น อันนี้มันก็เป็นปรากฏการณ์ของคนในยุคนี้นะ เพราะว่าสมัยนี้มีลูกช้า แต่ก่อนเนี่ยอายุ สามสิบ สามสิบห้า ก็มีลูกอายุ สิบ หรือ สิบห้า ขวบแล้ว ส่วนพ่อหรือแม่ก็อายุประมาณสัก หกสิบห้า หรือว่า หกสิบ พ่อแม่นี่ยังพอที่จะดูแลตัวเองได้เพราะอายุยังไม่มาก ภาระก็เลยมีแต่เฉพาะการดูแลลูก พออายุ ห้าสิบ ลูกก็โตซะแล้ว ไม่เป็นภาระที่ต้องดูแลมาก ส่วนพ่อแม่ก็ตายไปแล้ว ก็เรียกว่า ไม่มีภาระกดดันทั้งข้างบนและข้างล่างเมื่ออายุ ห้าสิบ อันนี้ก็คือเมื่อก่อนนะ แต่สมัยนี้มันไม่อย่างนั้นนะ อายุ ห้าสิบ สี่สิบห้า นี่ ที่จริงในแง่ของหน้าที่การงานก็มีภาระความรับผิดชอบสูง แต่ในเรื่องครอบครัวนี่เจอทั้งข้างบนข้างล่างนะ ลูกก็ยังวัยรุ่น เริ่มเป็นตัวของตัวเอง เริ่มมีปากเสียงกับพ่อแม่ แค่นี้พ่อแม่ก็ปวดหัวแล้ว แต่มันไม่ใช่เท่านั้นนะข้างบนเนี่ยคือพ่อแม่ก็แก่ชรา ต้องการการดูแลเอาใจใส่ ไม่เหมือนสมัยก่อนนะ มีพี่น้องกันหลายคนก็ช่วยกันดูแลพ่อแม่ แต่เดี๋ยวนี้ ไม่มีพี่หรือน้องมาช่วยดูแลเท่าไหร่ ก็ต้องดูแลพ่อแม่อยู่คนเดียว ก็เกิดภาระที่เรียกว่าหนักมาก อันนี้เป็นลักษณะเด่นของยุคนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีลูกช้า ส่วนคนแก่ก็ตายช้า พ่อแม่เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยอายุไม่ถึงเจ็ดสิบหรือเจ็ดสิบห้าก็ตายแล้วเดี๋ยวนี้แปดสิบ เก้าสิบ คนที่อยู่ในรุ่นแซนด์วิชเนี่ย คนรุ่นอายุ สี่สิบห้า ห้าสิบ ก็ต้องดูแลทั้งลูกแล้วก็ดูแลพ่อแม่ งานการก็ต้องรับผิดชอบเพราะนั้นก็ธรรมดานะที่จะมีความเครียด แต่ถ้าบางคนนะก็อาจจะโชคดีนะเพราะว่าไม่มีลูกไม่มีสามีภรรยาแต่ยังมีพ่อแม่ อายุห้าสิบแต่พ่อแม่ก็ยังอยู่นะแปดสิบ แปดสิบห้า ก็จึงมีภาระแค่ดูแลพ่อแม่ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะว่าหลายคนพบว่าเนี่ยแม้จะดูแลพ่อแม่ด้วยความตั้งใจ แต่เนื่องจากเป็นลูกคนเดียวหรือมีพี่น้องน้อยมากนะแค่คนสองคน ก็เลยได้รับภาระเป็นพิเศษให้มาดูแลพ่อแม่ ส่วนพี่ก็อาจจะทำงานแล้วก็หาเงินมาส่งให้น้อง ช่วยแบ่งเบาภาระของน้องในการดูแลพ่อแม่ บางครั้งก็มีปัญหานะ พออยากจะไปที่อื่นเช่นอยากจะไปวัดอยากจะมาปฏิบัติธรรมหรืออยากจะพักบ้าง บอกว่าพ่อแม่ไม่พอใจ รบเร้าไว้ ให้อยู่กับแม่อยู่กับพ่อ เรียกร้องความเห็นใจต่างๆนานา แต่บางคนก็ถึงกับด่าเลยนะ เวลาลูกเนี่ยขอไปวัดหรือขอไปพักเนี่ยไม่กี่วันนะก็จะกลับมา ก็จะบางทีก็ด่าแรงถึงขั้นว่าเป็นลูกเนรคุณอกตัญญู พ่อแม่บางคนก็ไม่เคยว่าลูกขนาดนั้นนะแต่พอแก่ตัวแล้วพอลูกนี่จะขอเวลาไปเข้าวัดไปปฏิบัติธรรมมั่งก็ไม่ได้ไปเที่ยวอะไร พ่อแม่นี่ไม่พอใจถึงก็ด่าลูก แล้วคนที่เป็นลูกก็ทุกข์สินะ แค่ดูแลพ่อแม่แทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกวันตลอดอาทิตย์นี้ก็เหนื่อยแล้ว บางคนก็ทุกวันทำไมเราทำดีจึงไม่ได้ดี อันนี้มันก็เป็นสำหรับคนที่คิดจะไปวัดเพื่อปฏิบัติธรรมเนี่ย มันก็ได้ปฏิบัติธรรมแล้วล่ะตอนนี้ ก็คือ เราทำดีก็จริงนะแต่ว่าอย่าไปคาดหวัง คาดหวังว่าคนอื่นเขาจะเห็นความดีของเรา ทุกข์ของคนดีก็คือว่าทำดีแล้วคนอื่นเขาไม่เห็นความดีของเรา หรือว่าทำดีแล้วเนี่ยมีคนเขาเข้าใจเราผิดเขาต่อว่าเราเขาอิจฉาเรา ถ้าไม่ทำใจหรือไม่วางใจให้ถูกนะมันทุกข์นะ และบ่อยครั้งเนี่ยคำต่อว่าคำเสียดสีมันก็ไม่ได้มาจากใครมันก็มาจากคนใกล้ตัวเรานี่เองบางทีก็มาจากพ่อแม่หรือมาจากลูกด้วยซ้ำหรือว่าคู่ชีวิต มันก็เป็นการฝึกฝึกจิตได้อย่างหนึ่งนะ ก็คือว่าทำดีอย่าไปคาดหวังผลแห่งความดี เราทำดีเพราะมันเป็นสิ่งดีที่ควรทำ แต่จะไปคาดหวังว่าคนก็จะเห็นความดีของเรา แล้วก็หมอว่าการที่เขาว่าเราหรือไม่เห็นความดีของเรานี่มันเป็นธรรมดาโลกมันเป็นโลกธรรม คนเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับโลกธรรมฝ่ายลบให้ได้ไม่ใช่ปรารถนาแต่โลกธรรมฝ่ายบวกคือคำชื่นชมคำสรรเสริญเจอคำตำหนิคำต่อว่าก็รู้จักรับมือกับมัน ฝึกรับมือกับมันไม่ใช่จากใครจากพ่อแม่นี่แหละหรือจากคนใกล้ชิดนี่แหละ และต่อไปก็จะทำให้เรามีความฉลาดในการรับมือกับปฏิกิริยาทำนองนี้จากคนอื่นๆในเวลาต่อไป ก็ถือว่าพ่อแม่เข้ามาสอนเรานะมาฝึกเรา เป็นอาจารย์ของเราอีกแบบหนึ่งนะ มาฝึกให้เราปล่อยวางทำดีโดยทำจิตไปด้วย แล้วจะว่าไปแล้วเนี่ยอีกอันหนึ่งที่ช่วยทำให้เราหรือลูกเนี่ยดูแลพ่อแม่ได้โดยที่ทุกข์ใจไม่มากเนี่ย เหนื่อยกายแต่ไม่เหนื่อยใจนะ สิ่งนี้คือยอมรับ ยอมรับความเป็นจริงของพ่อแม่บุพการี ว่าพอแก่ตัวแล้วก็เป็นอย่างนี้แหละ นะ ตอนที่พ่อแม่ยังอายุ สามสิบ สี่สิบ เรายังเด็กนี่พ่อแม่ก็แบบหนึ่ง อาจจะเป็นคนที่มีน้ำใจ หรือว่ากล้าหาญมั่นคง พึ่งตัวเองได้ เกรงใจคน แต่พอแก่ตัวนี่บางทีตรงกันข้ามเลย กราดเกรี้ยว เรียกร้องความเห็นใจ นะพออะไรที่ไม่เป็นไปดั่งใจก็โมโห นะ คนที่ติดภาพพ่อแม่ในอดีตเนี่ยจะทุกข์นะเวลาเจอพ่อแม่ในยามแก่ชรา เพราะว่ากลายเป็นอีกคนหนึ่งไปแล้ว นะเป็นคนชนิดที่เรียกว่าคล้ายๆกับเด็กเลย หลวงพ่อคำเขียนท่านพูดไว้ดีนะ เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ส่วนผู้ใหญ่ในวันนี้คือเด็กในวันหน้า ท่านก็หมายว่าคนแก่เนี่ยก็เหมือนกับเด็กแล้ว ต้องการความเห็นใจ ขี้เหงา แล้วก็เอาใจตัวเป็นต้นนะ บางทีก็หดหู่ห่อเหี่ยวง่ายเจออะไรมากระทบบางทีก็ร้องไห้ หรือไม่ก็กาดเกี้ยว จะว่าไปก็ไม่ต่างจากเด็กนะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าลูกเนี่ยเออยอมรับว่าพ่อแม่ของเราเป็นอย่างนี้ พอถึงวัยชราแล้วมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ร่างกายที่เสื่อมถอยความตายที่ใกล้เข้ามา รวมทั้งเคมีฮอร์โมนในร่างกายที่เปลี่ยนไป มันทำให้คนที่รื่นเริงแจ่มใสกลายเป็นคนหดหู่ห่อเหี่ยว เพราะฉะนั้นก็เลยอ่อนไหวนะ อยากให้คนอยู่ใกล้ พอลูกจะไม่อยู่ใกล้เพราะไปธุระก็ไม่พอใจกลัว ตื่นตระหนกกราดเกรี้ยว อันนี้พอไปมันก็ไม่ต่างจากเด็กกันนะ นี่ถ้ายอมรับว่าคนแก่เนี่ยพอมาถึงวัยหนึ่งแล้วก็ไม่ต่างจากเด็ก ยอมรับเขาได้อย่างที่เขาเป็นไม่ติดในภาพที่เขาเป็นผู้ใหญ่ที่องอาจเข้มแข็งแจ่มใส มันก็ไม่ทุกข์เท่าไหร่นะ และจริงถ้ามองอีกแง่หนึ่งนะ สิ่งที่พ่อแม่ทำกับเราเนี่ยในวันนี้ก็ไม่ต่างจากที่เราทำกับพ่อแม่ตอนที่เรายังเด็กนะ ตอนที่เรายังเด็กนี่เราก็โวยวายเอาใจตัวเหมือนกัน บางทีอาละวาดขว้างปาเข้าของเวลาไม่ถูกใจ ถึงตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำกับพ่อแม่เนี่ยพ่อแม่ก็ทำกับเรา แล้วก็อย่างที่บอกนะคือว่า ตอนที่เราทำกับพ่อแม่เนี่ยเรายังเด็กนะพ่อแม่เป็นผู้ใหญ่แต่ตอนนี้เนี่ย เราเป็นผู้ใหญ่แล้วพ่อแม่นี่สลับบทบาทกลายเป็นเด็กไปแล้ว นั้นสิ่งที่พ่อแม่ทำกับเราเนี่ย มันก็ไม่ต่างจากเราทำกับพ่อแม่ตอนที่เรายังเด็ก ลองนึกแบบนี้ก็ก็ถือว่ามันก็แฟร์นะ เราทำกับเขายังไง ตอนนี้เขาก็ทำกับเราอย่างนี้แหละ ตอนเราเป็นเด็กเราทำกับพ่อแม่อย่างไรตอนที่พ่อแม่เป็นเด็กก็ทำกับเราแบบนี้แหละ แต่วันนี้ก็ได้เข้าใจนะหัวอกของพ่อแม่ตอนที่เจอการอาละวาดของเรา แล้วตอนนี้เราก็ต้องฝึกนะที่จะอดทน เหมือนกับที่พ่อแม่นี่เคยอดทนกับเรามาแล้ว แล้วมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะมันก็เป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่ง ไม่ได้ปฏิบัติในเรื่องของขันติอย่างเดียวนะแต่มันฝึกเรื่องของสติด้วย และฝึกเรื่องของการปล่อยวางด้วย สติกับการปล่อยวางก็เรื่องเดียวกันนะนะเพราะถ้ามีสตินะ รู้ทันอารมณ์ที่เกิดขึ้นเวลาถูกพ่อแม่อาละวาดโวยวายใส่ มันก็ปล่อยก็วางอารมณ์เหล่านั้นได้ไม่ปล่อยให้มาคลองใจ แต่ถ้าไม่ฝึกสตินี่เจออะไรก็รับเข้าไปหมด เจอคำต่อว่าเจอคำดุด่าเข้าหูซ้ายก็ไม่ได้ทะลุหูขวาเลย วนเวียนในหัวนะ จนเครียดจนน้อยอกน้อยใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำใจได้อย่างนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการยอมรับเขาอย่างที่เขาเป็น หรือว่าตระหนักว่าเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราเคยทำกับพ่อแม่มาก่อนตอนนี้เราก็เจออย่างเดียวกัน นะมันก็ทำให้เราเนี่ยพอจะอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ นะ ซึ่งจะว่าไปแล้วเนี่ยยังไงก็ตามก็ต้องมีเวลานะมีเวลาที่จะปลีกตัวหลีกเล่นหรือว่าไปชาร์จแบตเตอรี่ ไปพักผ่อนพักทั้งกายพักทั้งใจ เวลาพักกายก็ไม่ต้องรู้สึกผิดนะที่ออกไป ไปเที่ยวทะเลออกไป ต่างจังหวัดหรือมาวัด บางคนเนี่ยพักกายอย่างเดียวใจไม่ได้พักเลยเพราะรู้สึกผิดนะ ว่าเราทิ้งแม่ได้อย่างไรเราทิ้งพ่อได้อย่างไร นะความติดดีมันก็ทำให้เกิดความรู้สึกผิด นะติดดีคืออยากจะรักษาภาพลักษณ์ว่าเราเป็นลูกที่ดี นะต้องอยู่กับพ่อแม่ยี่สิบสี่ชั่วโมง ออกมาเที่ยวแบบนี้มันมันไม่สมควรสำหรับคนเป็นลูก ที่จริงออกมาแบบนี้ไม่ใช่ออกมาเพื่อหาความสุขส่วนตัวนะออกมาเพื่อจะได้ทำงานดูแลพ่อแม่ได้ดีขึ้นแล้วก็ยาวนานขึ้น เพราะบางครั้งเนี่ยการดูแลพ่อแม่มันต้องยืนระยะนะ เพราะพ่อแม่บางคนนี่ก็อายุยืน ก็ต้องยืนระยะ คนดูแลก็ต้องยืนระยะ ก็ต้องรู้จักพักบ้าง ไม่ใช่ว่าไม่พักเลย จะไปเที่ยวก็ไม่ได้รู้สึกผิด แต่พออยู่ก็เครียด บางคนสติแตกนะ ทำร้ายพ่อแม่เลย ทำร้ายด้วยคำพูด ทำร้ายด้วยการกระทำเนี่ยมันทำไปด้วยความรู้สึกสติแตก พอทำไปแล้วก็ รู้สึกผิด นี่เรียกว่าทำดีแต่ว่าไม่ได้ทำใจนะ ทำดีแต่ไม่ทำใจมันก็ สุดท้ายก็เกิดความเสียหายทั้งคนที่เป็นลูกและคนที่เป็นพ่อแม่ คนที่ช่วยเหลือและคนที่ได้รับความช่วยเหลือก็เดือดร้อนไปหมด แต่ทั้งหมดนี้ก็ยังดีนะ ดีกว่าคนจำนวนไม่น้อยนะ ที่มีพ่อแม่แต่ว่าไม่ได้ใส่ใจเลย หรือถึงจะใส่ใจก็ใส่ใจแบบ เอาเงินเข้าว่า เอาเงินเป็นหลัก เอาเงินเป็นอย่างในการเลี้ยงดู หรือเอาเงินเป็นเป้าหมายในการเลี้ยงดู มันก็มีแบบนี้นะ คาดหวังผลประโยชน์จากพ่อแม่แม้กระทั่งในวัยชรา แม้กระทั่งในยามที่เสียชีวิต แบบนี้ก็มีนะ แม่เป็นข้าราชการเกษียณแล้วมีบำนาญ อยากจะได้บำนาญอย่างต่อเนื่องจากแม่ เงินบำนาญของแม่ก็ได้เข้าบัญชีตัวเองไปเรื่อยๆ ก็มีคนคิดแบบนี้นะ อันนี้มันก็อย่างที่เห็นนะว่ากิเลสคนนี่มันซับซ้อนนะ เรื่องนี้รู้เอาไว้เนี่ยสำหรับคนที่เป็นวัย sandwich generation นี่ก็น่าจะมาเป็นอนุสตินะ ว่าถ้าตัวเองแก่ อายุ เจ็ดสิบ แปดสิบ เนี่ย ทำไงจึงจะไม่ เป็นอย่างพ่อแม่ของตัว คือทำไงถึงจะไม่งอแง ไม่เป็นภาระ ให้กับใครหรือว่าไม่เรียกร้องคาดหวังจาก ลูกมากเกินไป เมื่อ มีความทุกข์เพราะพ่อแม่เขางอแงเขา เรียกร้องความเห็นใจ เขาพูดไม่ดีกับลูกเวลาลูกจะไปโน่นไปนี่ ก็ต้องจำเอาไว้ว่า เมื่อเราแก่ตัวเนี่ยเราจะไม่เป็นอย่างนั้น ซึ่งมันไม่ใช่แค่ความอยากไม่อยากนะมันต้องปฏิบัติด้วยนะ พอถึงเราไม่อยากแต่ถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจไม่ได้ฝึกปฏิบัติไว้เลยพอเราแก่เราก็เป็นอย่างนี้แหละ นะ เพราะอย่างที่หลวงพ่อเขียนบอกเนี่ย เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ส่วนผู้ใหญ่ในวันนี้คือเด็กในวันหน้า เราต่อไปเนี่ย ก็จะเป็นเด็กนะ ถ้าเราไม่ฝึกเอาไว้ให้ดีก็จะเป็นเด็กที่งอแง หรือบางทีก็งี่เง่า แต่ถ้าหากว่าเราฝึกไว้ดีเราจะเป็นเด็ก แต่ก็เป็นเด็กที่เรียบร้อยนะ หรือว่าสามารถที่จะอยู่กับตัวเองได้โดยที่ไม่ทุกข์ หรือไม่เรียกร้องจากใครไม่ว่าจะเป็นลูกหลานหรือว่าคนที่เขาเอื้อเฟื้อปรารถนาดีกับเรา